เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง UID เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ไม่ต้องเปิดบอทผ่านมือถือเครื่องร้อนอีกต่อไป มาใช้บริการ UG Phone กันดีกว่า เป็น cloud mobile เปิดได้หลายเกม เปิดบอทได้ยาวๆ สบายใจ สนใจแล้วก็ติดต่อเจ๊น้ำได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนน thorpido นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง Thanksgiving Login Pack นะครับ หรือว่า Thanksgiving Gacha นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ แล้วก็มีอะไรให้ลุ้นเหมือนกันนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ตัว Thanksgiving Gacha กันดีกว่านะครับ Thanksgiving ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าเลยนะครับอ่ะมาดูกันว่าไอ้ gacha ขอบคุณพระเจ้าเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะก็หลักๆเลยที่เราจะได้ลุ้นคือแมว 1,000 นะครับ แล้วก็เป็นแพ็กการ์ดม่วงแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหว่าม่วงครอบจักรวาลมาก รวมไปถึงการ costume ด้วย ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถจับจองแล้วก็เอาไปหาไปฝากอะไรกันได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแพ็คที่เอามาให้เราได้ลุ้นกันนั่นเองนะฮะทีนี้การจะได้ลุ้นนะครับ1ไข่คุณจะต้องใช้เหรียญที่ชื่อว่านี่ครับ turkey นะครับ หรือว่าไก่งวงนั่นเองนะครับ ไอเหรียญไก่งวงนะครับผมก็สามารถหาได้เช่นเคยก็คือเนี่ยมีจาก Thanksgiving Login Pack ที่ใช้เพชรซื้อนะครับ Thanksgiving Cheer Pack Congress Growth Pack พวกนี้นะครับ ก็คือจะได้ลุ้นเหรียญนะครับ ไม่ใช่ได้ลุ้นสิ มันได้เลยนะฮะ มันจะได้เหรียญไก่งวงเลยนะครับเดี๋ยวผมซื้อก่อนนะครับผมปึ๊บอันนี้หนึ่งละนะครับ อันนี้ได้ 6 อันใช่ไหม3เหรียญไก่งวงสุ่ม Thanksgiving gacha ได้ 1 ครั้งนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวผมจัดเลยนะครับ คุ้มๆอยู่แล้วนะ อันนี้ได้ gacha นะครับ แล้วก็ได้หน้าไก่มาด้วยนะฮะได้หน้าไก่มาด้วยเลยนะครับผมปึ๊บนะครับผมโหหน้าไก่ไก่นะครับ ตึ้งนี่เป็นไงนะครับส่วนอันนี้ก็คือได้ขนนกขาวแดงดำใหญ่ด้วยนะได้เหรียญไก่งวงอีก 5 อันนะครับ อันนี้ซื้อได้ 3 อันนะครับ กดไป 3,600 เพชรฟ้านะครับ นี่เป็นไง โอ้โห ขนนกรัวๆ แล้วก็อันนี้เนี่ยมีให้เลือกรูนทองด้วยนะครับ เป็นแพ็คเลือกรูนทอง รูปปั้น F นะครับ แล้วก็เหรียญไก่งวงอีก 10 อันต่อ 1 แพ็คเลย แล้วก็มี Eden Chest แถมมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จัดไปเลย 7,500 เพชรนะครับผมบางคนบอกโอ้ยเพชรมันไม่พอใช้เลยพี่นะฮะก็นะเอาเศษการ์ดบอสปลอมไปขายก็ได้นะครับ รูนนะเศษรูนทองหรือรูนแดงที่ไม่ได้ใช้เอาไปขายได้นะครับผม แล้วก็แพ็คเสริมต่างๆเนี่ยบางทีมันแบบ 35 บาท 36 บาทได้ 500 เพชรอะไรอย่างนี้นะแนะนำนะครับ เติมไว้คุ้มนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเพชรจะใช้เยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ กดหมดแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันจะได้ประมาณเท่าไหร่10 กว่าครั้งเองเหรออ่ะ18 ครั้งนะครับ สุ่มได้ 18 ครั้ง อันนี้การันตีที่ 100 หมายความว่า ถ้าคุณสุ่ม Thanksgiving ครบ 100 ครั้งเมื่อไหร่ รับไปเลยนะครับ Rare Ether Optional Album Card นั่นเองนะครับ หรือการ์ดม่วงครอบจักรวาลนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่า 18 แพ็คที่เรามีนี้ มันจะ ได้สักกี่อัน ผมเปิดครบแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค ครบแล้วนะครับ ทีเดียว 18 อันเลยไหมอ่ะ โอ้ยคลิปมันสั้นจังเลยนะครับ เอาทีละ 3 แล้วกันนะครับ 3 แล้วกันจะได้แบบ6 รอบเนาะ1 2 3จึง โอ้โห เมื่อกี้มันกดไปดอกเดียว งั้นเอาไปสักอีก2ตึง gacha ครับไข่นะครับ ขออีก3ขออีก3ตึงตึงตึงโอ้โหโอ้โห ได้ขนนกครับ สุ่ม rune เศษ rune ทองครับผม ดวงไม่ค่อยดีละ อาจจะไปลุ้นนะครับ 0.5% ตึงตึงตึง gacha ไข่ แล้วก็ สุ่มเศษ rune อีก3นี่ ตึง เอ้ยโห อันนี้มันกดไปทีเดียวว่ะ ผมเหลือเท่าไหร่ละเหลือ6ใช่ไหม ตึง3ฮาร์ดเวเลอร์ไข่แล้วก็สุ่มเศษ rune แล้วก็3อันสุดท้าย gacha ไข่ แล้วก็ โอ้โห ไข่ซะเยอะเลยนะครับ ก็เกลือกันไปอ่ะทีนี้ ที่จะแนะนำก็คือว่า ไหนๆมันมาแล้วเนี่ยมันมีพวกแพ็คลดราคาด้วยท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วมันมาเนี่ยผมก็จัดไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวคิดดูก่อนว่า เอ๊ะมันควรจะจัดรอบนี้เลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือ 2,600 ใช่ไหม ซื้อได้สูงสุดเนี่ย2แพ็คก็จะได้การ์ดม่วงมา2ใบนะครับ ก็ทำ ผมทำ3ดาวได้อีกใบหนึ่งเลยนะเนี่ยพูดถึงแต่เนี้ยมันคุ้มเพราะว่ามันได้เศษม่วงด้วย เนี่ยได้เหรียญไก่งวง แล้วก็โกการ์ดคูปองอีก10ใบนะครับ แล้วก็จะมี คุ้มๆเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยที่อัพรูปปั้นใช่ไหมได้รูปปั้น F ถึง10 อันนะค้อนกับสิว20 แล้วก็ Eden Chest อีก 3 อัน เป็นของแถมเหรียญไก่งวงอีก 15 อันนะรวมไปถึงอันนี้ก็คืออันนี้ผมว่าผมจะจัดรอบนี้นะครับ ได้ขนนกถึง อย่างละ 80 เลยขนนกขาว 80 แดงดำ 80 นะครับโหอันนี้ <coughs> จุกๆ พูดแล้วก็ จัดเลยดีกว่าไหม มันซื้อได้ 5 อันใช่ไหมโอ้โห5อันมันจะเยอะป่าวะ อ่ะซื้อสักอันหนึ่งก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็มาสู่วันนี้ก็จะได้อีก5อันถูกไหม ปึ๊บ5อัน 1 2 3ตึงโอ้โห อย่างเกลือ เกลือจริงอะไรจริง เอาละก็ สั้นๆประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พูดถึงอันนี้หน่อยดีกว่า Holiday Pack นะครับ Holiday Pack มันจะมีส่วนหลังมานะ เป็นหลังไก่งวงนะครับ turkey นะครับ ไอ้หลังไก่งวงอันนี้เนี่ย มันเน้นไปที่ ไฟ skill damage นะครับอ่ะเพิ่มเยอะแค่ไหน อ่ะ VIT 6 DEX 6แล้วใช่ไหมพี damage อย่างละ5 move 4 3.5 ไฟ skill damage ตรงนี้ 3.5% แล้วนะครับ บวก12คูณได้6เป็น 9.5% นะครับ ทีนี้ถ้าบวก15แล้วคุณโจมตีเป็นกายภาพ คุณจะได้ไฟ skill damage อีก 2% นะครับอยู่ได้4วิ stack ได้8นะครับ8 2ก็คือ16นะครับและที่บวก18เนี่ย เวลาที่คุณใช้ไฟ skill มันจะได้ skill damage เพิ่มขึ้นอีก 8% นะครับ cooldown 1วิ โอ้ เยอะมาก แต่อันนี้เนี่ย ไอ้ไฟ skill damage เนี่ย skill damage นี้ไม่รู้ว่ามันอยู่กี่วิว่ะ มันไม่ได้บอกว่าอยู่กี่วิ แต่มันบอก cooldown 1วิ เพราะนั้นเดี๋ยวต้องลองไป test ดูนะครับ มันอาจจะอยู่แป๊บเดียวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยโอ้โหมันเพิ่มไฟ skill damage เยอะมากเลยนะ ก็คืออันนี้ 3.5 แล้วถูกไหม แล้วก็บวกกับบวก12 ก็คือ 6% เป็น 9.5 แล้วถ้าเราโจมตีกายภาพครบ 8 ครั้งที่เป็นไฟ skill damage 8 2 16 ก็บวก 16% ถูกป่ะ โอ้ 25.5% นะครับเป็นไฟ skill damage เยอะมาก แถมมี skill damage ให้อีก 8% โดยรวมผมว่าดีเลยนะครับ ไฟ skill 25% ค่อนข้างแรงเลยแถมมีอย่างอื่นแถมมาให้ด้วยรูปปั้น F 5 อันเหลือก rune ทองได้5อันเพชร ฟ้าอีก200วันที่2ได้ขนนกโกการ์ดคูปองเหรียญออฟแมวเพชรอีก400แล้วก็วันที่3ได้เพชรอีก600รวมๆได้เพชร1,000ได้ยศได้ที่มาอัพสัตว์ขี่ Heart of Valor แล้วก็ได้ Badge of the Star ด้วยนะครับโอ้โห ราคานี้ต้องจัดแล้วนะครับกับเจน้ำการค้านั่นเองนะครับก็เติมกับเจก็จะถูกกว่านั่นเองนะฮะคือถ้าคุณเติมเองนี่อาจจะ600กว่าบาทถูกไหม เติมกับเจน่าจะเหลือประมาณ500นะครับ500กว่าบาทนะ นี่ก็ เติมกับเจกันได้เดี๋ยวผมว่า ผมว่าจะเติมแพ็คนี้เหมือนกันนะ จริงๆมันคุ้มแล้วก็หลังอันนี้เดี๋ยว ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวมา test ให้ดูดีกว่านะครับแต่อันนี้ก็คือบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะครับผม เอาล่ะ แต่มันมาแป๊บเดียวเองเหรอ เฮ้ยมันมาวันนี้ มันเพิ่งมาแล้วอีก4วัน มันจะหมดแล้วเหรอ โอ้ก็คือหมด สิ้นเดือนพอดีนะครับอ่ะอันนี้ก็ ไปจัดกันได้นะครับ ใครที่ใช้ skill ธาตุไฟเป็นหลักเนี่ยผมว่าหลังอันนี้ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะ โดยเฉพาะ Genetic ใช่ไหม Genetic มัน skill มันปาไฟนะครับมันก็เป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ